น่ารักมากอชิควงมิย่าออกเดทไปดูหนังด้วยกัน เอ๊ยยังไงสรุปแล้วสถานะตอนนี้เป็นแฟนหรือเพื่อนที่สนิทที่สุด หลังถูกจับตามองความสัมพันธ์สำหรับอชิ ลูกชายโบชยาดา ฟลุกเกลิกพล กับมิย่าลูกสาวพีททองเจือ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ตลอด อชิมักพามิย่าไปร่วมทานอาหารกับครอบครัวอยู่บ่อยๆ ในขณะที่มิย่าก็ย้ำสถานะตอนนี้คือเพื่อนสนิทที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ ล่าสุดมีคนตาดีเห็นอชิมิย่าไปออกเดทดูหนังด้วยกัน แต่จะเห็นเลยถึงความน่ารักและ take care ของอชิ ที่เป็นฝ่ายซื้อน้ำซื้อป๊อปคอร์นแถมยังถือให้อีกด้วย ส่วนมิย่าเดินนำหน้าตัวปลิวไปเลยเบาๆจ้า และพออชิเห็นกล้องก็ยังหันมาพูดสวัสดีอีกด้วย และมิย่าก็หันมายิ้มให้ และด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของอชิ บอกเลยว่าดีต่อใจมากๆ จนน่าอิจฉา โดย Instagram up to you 5 ได้แชร์คลิป TikTok PYTID พร้อมระบุแคปชั่นว่า ฉันที่เห็นน้องตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้น้องมีแฟนแล้ว ท่ามกลางแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารักของอชิมิย่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ช่วงนี้แฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้บ่อยเหลือเกินทำเอาอิจฉาไม่ไหวแล้ว